ดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปยังคงอยู่ที่ Polar Bear Cream เช่นเคยนะครับ ออเดอร์นี้ลูกค้าสั่งผ่าน Shopee มา 2 หลอดเลยนะครับ สั่ง 1 หลอดค่าส่งก็ 27 บาท สั่ง 2 หลอดก็ค่าส่ง 27 บาทนะครับ สั่ง 2 หลอดยังไงก็คุ้มกว่านะครับ ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นครีมที่มีเนื้อครีมเข้มข้นนะครับ ไม่มีน้ำเป็นส่วนผสมนะครับ ทำให้ขัดเคลือบเงาเครื่องหนังของคุณลูกค้าแล้วเนี่ยเครื่องหนังของคุณลูกค้าจะสวยเงางามนะครับ ไม่มีน้ำเป็นส่วนผสมนะครับทำให้ เวลาน้ำหยดเนี่ย น้ำจะไม่เกาะติดกิ้งเป็นใบบอนนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับทำให้ถนอมและช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุด 3 จุดด้านขวามือนะครับ กดแล้วหาคำว่ารายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมต่างๆก่อนสั่งซื้อนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าราคาพิเศษนะครับ มีระบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับขอบ